ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนคนจังหวัดอ่างทองครับ ท่านประธานครับผมเป็นหนึ่งในผู้แปรยติขอสงวนความเห็นในมาตราที่ สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ประเด็นเรื่องของบุคคลผู้มีสัญชาติไทยซึ่งมีสิทธิที่จะประสงค์แล้วก็ซื้อสลากกอช ท่านประธานครับในร่างหลักของรัฐบาลนั้นกำหนดอายุของบุคคลสัญชาติไทยซึ่งมีสิทธิ์ที่จะซื้อสลากไว้ที่อายุ สิบห้า ปีผมเองมีความไม่เห็นด้วยแล้วก็ขอสงวนความเห็นเป็นการลงมติว่าอยากจะให้มีการใช้ถ้อยคำคำนึงถึงบุคคลที่อายุต่ำกว่าสิบเอ่อไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีเป็นตัวเลขหลักนะครับในการที่จะเป็นบุคคลที่มีสิทธิ์ซื้อสลากดังกล่าวผมมีเหตุผลประกอบการอภิปรายอยู่หลายประการด้วยกันครับประการที่หนึ่งเราต้องทำความเข้าใจครับและก็ต้องยอมรับว่าอย่างไรเสียเราก็เรียกกฎหมายฉบับนี้ว่าหวยเกษียณถึงแม้ว่าวันนี้ท่านมีอยู่หนึ่งมาตรานะครับที่ได้มีการแก้ไขและผมก็ต้องขอบพระคุณที่ท่านพยายามจะเน้นเจตจำนงว่าเรื่องของการซื้อสลากกชต่างๆนั้นไม่ถือว่าเป็นเรื่องของการพนันแต่อย่างไร ฉะนั้นก็ตามในเมื่อเราเรียกว่าหวยครับเราคงต้องคำนึงถึงว่าบุคคลที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องนั้นเนี่ยควรเป็นบุคคลที่อายุเท่าไหร่ถ้าอาจจะบอกว่ามีสลากอื่นๆนะครับเช่นสลากออมทรัพย์สลากของกองทุนต่างๆก็กำหนดอายุไว้สิบห้าปีเช่นเดียวกันผมเองก็ไม่เถียงครับนั่นคือกรณีของสลากอื่นๆแต่ผมกำลังจะพูดถึงสลากกอชนั่นเป็นเหตุผลประการที่หนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียน เหตุผลประการที่สองที่ผมอยากจะนำเรียนว่าตกลงแล้วท่านใช้เกณฑ์วินิจฉัยอายุนั้นเนี่ยคำนึงหรืออ้างอิงตามหลักการของอนุสัญญาตามหลักการของกฎหมายตามหลักการของพัฒนาการเด็กหรือตามหลักการแบบใดอย่างไร สิ่งที่ผมได้รับคำตอบจากท่านก็คือท่านพยายามจะอ้างอิงพรบคุ้มครองแรงงานครับที่กำหนดว่าแรงงานนั้นเนี่ยหมายถึงบุคคลที่อายุต่ำกว่าไม่เออสิบห้าปีขึ้นไป แต่กระนั้นก็ตามท่านอย่าลืมนะครับแรงงานที่จะทำได้ที่อายุสิบห้าปีขึ้นไปก็มีการกำหนดของประเภทของลักษณะงานไว้ว่าสามารถทำงานในลักษณะแบบใดได้ไม่ใช่ทั้งหมด ในขณะเดียวกันครับเด็กเองก็มีข้อจำกัดในการทำนิติกรรมต่างๆเช่นเดียวกัน คนที่เข้าเรียนกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในสภามีคนจบนิติศาสตร์เยอะครับเข้ามามาตราแรกๆเลยกฎหมายก็เขียนว่าบุคคลย่อมพ้นจากภาวะผู้เยาว์และบรรลุนิติภาวะเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ฉะนั้นอายุ สิบห้า ที่ท่านเขียนมายังไม่ได้บรรลุนิติภาวะด้วยซ้ำครับ ฉะนั้นอายุ สิบห้า ที่ท่านเขียนมาวันนี้ถึงแม้ท่านอาจจะบอกว่ามีบางคนที่แต่งงานแล้วบรรลุนิติภาวะสภาเราเองก็เพิ่งแก้กฎหมายมาไม่ใช่เหรอครับที่บอกว่าต่อไปนี้คนที่จะสมรสได้ขยับจาก สิบเจ็ด ขึ้นไปเป็น สิบแปด แต่นี่ท่านกำลังจะขยับเกณฑ์อายุของผู้บรรลุนิติภาวะของผู้เยาว์ของผู้ ความเป็นเด็กลงมาที่ สิบห้า มันดูไม่สอดคล้องกับเกณฑ์มาตรฐานสากลเป็นการทั่วไปนี่เป็นเหตุผลประการที่สองครับ เหตุผลประการที่สามครับเหตุผลประการที่สามก็คือเหตุผลทางด้านพัฒนาการครับเราไม่ได้บอกว่าเด็กอายุสิบห้าไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจใดๆต่างๆได้ไม่ใช่นะครับเด็กอายุสิบห้ามีวุฒิภาวะมีความรู้ต่างๆมากพอสมควร แต่ถ้าลองยกอ้างอิงมาสิครับ จะเอาเป็นอีริกสันจะเอาเป็นโคเบิร์ก ที่ทำเรื่องพัฒนาการของวัยรุ่น adolescent เนี่ยนะครับก็บอกว่าอายุสิบห้านั้นเนี่ยยังไม่พ้นเกณฑ์ความเป็นวัยรุ่นตอนต้นด้วยซ้ำยังมิพักต้องพูดถึงการเข้าสู่วัยรุ่นตอนปลายยังมิพักต้องพูดถึงว่าถ้าเทียบกับในประเทศไทยนั้นบุคคลที่อายุไม่ต่ำกว่าสิบห้านั้นกำลังศึกษาอยู่เพียงแต่ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นยังไม่เข้าสู่หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลายหรือแม้กระทั่งหลักสูตรประกอบวิชาชีพต่างๆที่อยู่ในระดับอาชีวศึกษาด้วยซ้ำฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่าท่านเข้าใจเรื่องพัฒนาการเด็กมากน้อยขนาดไหนหรือไม่ ประการที่สี่ครับท่านประธานครับ ประการที่สี่ก็คือว่าเรากำลังพูดถึงถึงแม้ท่านบอกว่าการซื้อสลากนี้ไม่มีความเสี่ยงแต่มันคือการออมในระยะยาวเพื่อนสมาชิกผมท่านประสิทธิ์ปัทมประดุงศักดิ์ก็บอกว่าจริงๆแล้วมันสามารถแบ่งชั้นของระดับการปันผลหรือการจ่ายคืนให้กับผู้ออมเช่นกรณีของผู้ออมที่เริ่มเข้าสู่การศึกษากรณีของผู้ออมที่เริ่มเข้าสู่วัยทำงานตอนต้นหรือกรณีของผู้ออมที่เขาอยากจะเอาเงินที่เขาออมไว้เอามาใช้จ่ายบางส่วนเกณฑ์ที่กำหนดไว้ที่สิบห้านั้นเนี่ยกลับกลายเป็นการเพิ่มความเสี่ยงหรือการเข้าไม่ถึงสิทธิในการใช้ทรัพยากรของตนเองที่ตนเองออมมาอย่างเหมาะสมอย่างถูกต้องอย่างไม่มีความเสี่ยงใดๆต่างๆด้วยซ้ำฉะนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าประเด็นที่ผมสงวนไว้เรื่องอายุนั้นเนี่ยเป็นเกณฑ์ที่ควรจะพิจารณาประกอบกันครับว่าตกลงแล้วเรากำลังพูดถึงความเหมาะสมของผู้ซื้อหรือเรากำลังจะพูดถึงการระดมทุนเข้ามาให้มาอยู่ในกองทุนการออมแห่งชาติซึ่งหากเป็นประเด็นหลังผมคงไม่สามารถที่จะเห็นด้วยแต่ถ้าหากท่านยืนยันว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยเป็นไปเพื่อขยายฐานเป็นไปเพื่อทำให้คนรู้สึกว่าเริ่มออมได้มากขึ้นเป็นไปเพื่อทำให้คนรู้สึกว่าการออมนั้นจะมีผลทั้งในระยะสั้นและระยะยาวแบบนั้นผมเองก็พอรับได้ อย่างไรก็ตามครับท่านประธานครับผมไม่อยากได้ยินเหตุผลข้ออ้างว่าท่านเอาข้อมูลจากกรมกิจการเด็กและเยาวชนมาอ้างเพราะหลายครั้งกรมกิจการเด็กเยาวชนอาจจะไม่ได้เข้าใจเด็กและเยาวชนอย่างถ่องแท้ด้วยซ้ำฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้อภิปรายครับผมขอยืนยันเบื้องต้นว่าผมประสงค์ที่จะเป็นผู้แปรยตินะครับในกรณีของการขอแก้ไข ถ้อยคำในมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง จากบุคคลสัญชาติไทยซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี เป็นบุคคลสัญชาติไทยซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี หากประสงค์จะซื้อสลากกอชให้แสดงความจำนงต่อกองทุน ดังเหตุผลที่ผมได้นำเรียนต่อสภาแห่งนี้ และได้นำเรียนต่อเพื่อนสมาชิกทั้งหมดทุกประการครับกราบขอบคุณครับ
กลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญแก้ไขพรบกชนะครับผมเรียนแบบนี้ครับเรื่องของสิบห้าปีหรือสิบแปดปีนะครับในส่วนของโครงการนี้นะครับชื่อจริงๆคือสลากกชนะครับชื่อที่อีกชื่อหนึ่งที่เป็นชื่อเล่นนั้นชื่อว่าหวยเกษียณเพื่อความเข้าใจต่อพี่น้องประชาชน ด้วยหลักการของมันนะครับหลักการของมันหนึ่งคือไม่ใช่การพนันสองคือไม่ได้มีข้อเสียอะไรในเชิงของ ฐานะของพี่น้องประชาชนที่เข้ามาซื้อนะครับเพราะทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อหวยเกษียณนั้นกลายเป็นเงินออม นะครับเมื่อข้อดีเป็นอย่างนี้ข้อเสียไม่มีเป็นอย่างนั้นนั่นหมายถึงอะไรครับนั่นหมายถึงว่าเราควรจะเปิดกว้างให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้กว้างที่สุด มากที่สุดเพราะการออมเป็นสิ่งที่ไม่พึงน่ารังเกียจการออมเป็นสิ่งที่พึงจะสนับสนุนเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีสิทธิ์ในการออมมีรายได้คงเหลือในการออมและอยากลุ้นโชคและได้ออมไปด้วยนั้นในฐานะของรัฐบาลในฐานะของผู้บริหารเราก็ควรจะเปิดช่องให้กับพี่น้องประชาชนนั้นได้ออมให้มากที่สุดนะครับฐานที่เพิ่มขึ้นไม่ใช่ฐานที่เป็นประโยชน์ต่อกชครับแต่เป็นฐานที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศในมิติของการออมเพราะเราอยากให้เสาของการออมของประเทศนั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่เข้าสู่สังคมสูงวัยในอัตราเร่งสูงและการออมเกิดขึ้นไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้น จึงมีการ หารือกันในเชิงรายละเอียดได้มีการชั่งในข้อดีข้อเสียในการที่จะเปิดฐานให้กับพี่น้องประชาชนให้กว้างที่สุดนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นสิบห้าปีนะครับสิบห้าปีเป็นวัยที่มีวุฒิภาวะในการตัดสินใจในระดับที่จะเข้าไปสู่การออมได้แล้วนะครับแน่นอนผมเห็นด้วยกับท่านบางทีสิบห้าปีก็อาจจะวุฒิภาวะไม่พอในการทำเรื่องที่มีความเสี่ยงสูงนะครับแต่ในสลากกชหรือหวยเกษียณนั้นเป็นโครงการที่ไม่ได้มีความเสี่ยงในเชิงของฐานะของพี่น้องประชาชนออมได้มากเท่าไหร่ออมได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งเป็นผลดีต่อ ต่อพี่น้องประชาชนในคนนั้นๆนะครับผมเทียบไปกับสลากออมสินสลากธกสนะครับซึ่งก็มีการกำหนดอายุเหมือนกันนะครับกำหนดไว้ต่ำกว่าเราอีกกำหนดไว้ที่เจ็ดปีนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยที่เจ็ดปีสามารถซื้อสลากออมสินสลากธกสได้ซึ่งซึ่งอ่า อันนั้นก็เป็นอีกสลากหนึ่งนะครับซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นทางกรรมาธิการจึงมีการพิจารณานะครับแล้วก็ได้มีการเห็นว่าสิบห้าปีเป็นอายุที่เหมาะสมในการสนับสนุนการออมของประเทศขอบคุณท่านประธานครับ